ยิ้มแล้ว เออยิ้มเลย เออน่ารักอ่ะ เอาเฮ็ดแบบลุง เออ โบน้องปีเด้อ อย่าลืมเอาอัดรูปแล้วขยายไว้ ฝาเด้อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแอปเปิ้ล
นี่เหรอ
นี่มาซื้อกะทิเหรอ นี่ทำไมงาสวยจังเลย
อันนี้จะปีค่ะ
อ่ะแอปเปิ้ลเอาให้อีกเดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปให้เร็ว
มันน่ากลัว
ไม่น่ากลัวหรอกเร็ว
เนี่ยไอ้นั่นเข้าไปนะที่เขาบอกเขาจะดึงน้องไป
เร็วเร็วเอา
เอาให้เขาสิ เขาก็หมุนพุ่งไปอย่างนี้เลยนะ
เครื่องดูดซึม กินมาอีก
อ้วนเอาให้เอง
ฉันจะไว้ให้ตัวเล็กอ่ะ โอ้ตัวเล็กก็โดนผูกตัวใหญ่ก็โดนผูก
หมดพอดีนะคะตังค์หมดแล้วนะคะ
แอปเปิ้ลไปป้อนมัน
ให้ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดนะคะ
ไม่ต้องกลัวใจดีอยู่
ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดนะคะลูกให้ได้หมดนะคะตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดค่ะ นู่นเอาไปให้ตัวเล็กกับอ้วน
ใช่ตรงไหนนะ เอาเนี่ย
เอาคลิปเอาลูก
อะไรทำไม
เอาเดินไปใกล้ๆสิ
เรียกแมวฉันน่ะ
เอามองไปแม่จิ๊บไปแม่แอปเปิ้ล
ตายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วเอาเหยียบไปอีก
เปิ้ลยาน
ไม่ให้น้องด้วยดีกว่า
ไอ้เปิ้ลช้างน้อยด้วยช้างน้อยด้วย
นะก็ขอบคุณครับเราเข้าไปนี่ น่ะ
ไปเปิ้ลไป
ครับเร็วครับเปิด ครับเร็ว
เอ้ย
พุ่นพุ่นตัวใหญ่พุ่น
เขาขังไว้เพราะว่าเขาขัง เขาขังไว้เขาไม่เดิน
เอาให้มันลูก
ขอตอนนึงได้ไหม
ได้
โอ้โห
ไม่ดึงแบบนี้
แอปเปิ้ลมันมาแล้วลูก
อย่ากระทืบเขาเขาจะตกใจ
อุ้ยอุ้ย เขาจะตกใจนะลูก
เปิดไปฟังคุณเปิดมันจะเดินไปขยายกันนะเต๊ะ
มานี่มามานี่มา พี่บอลเร็ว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  โอ้ กินคนละอัน อย่างเลยอ่ะ
พุ่นพุ่น
อุ้ยแม่มีตัวเล็กด้วย
เออให้มันเลยให้มันเลย
มีตัวเล็กๆด้วยอ่ะ
มันอย่างไปเลย มันหลายตัวแห้ง
สุดยอดเลยอ้วนไหล ไอ้เขาไม่กินหญ้าบอกเขากินแครอทแอปเปิ้ลมันเห็นกูกินด้วยแต่ไม่รู้
มันอยากอู้เขาไม่ได้เอา มันอยากให้เป็นกับ
นี่พวกเธอไปยืนตรงนี้
เย็นนะคะอย่ารีบนะคะ
แอปเปิ้ลยืนตรงนั้น เออ นั่นแหละไป ใจเย็นๆนะคะ
ที่มันบอกว่า
วัววาตุซี่
ที่มันบอกว่ามันมี
เอา
อยากได้อ่ะ
หน่อยอ่ะเอาให้มันน้อย ก็เดี๋ยวอย่าทำแบบนั้นนะสกปรกลูก
มีแพะแคะมีกวางมีวัววาตุซี่เต่าทูต้าม้าลายนกกระจอกเทศนะคะ แล้วยังมีอัลปาก้าหรือว่าอูฐแคระนะคะให้ลูกค้าเข้าเที่ยวชมให้อาหาร
เอาอะ แม่กดนั่นแม่กด เออ มันเร็วแม่มันก็ เอามันมาสนใจได้เป็นรถเสืออะไร
เข้ามาแล้ว
ได้เป็นรถเสืออะไร
มันสนใจอีหวัน
โอ้ยแบบนี้อีวันตายเชื่อแต่เกิดมันอะไรอยู่ความเร็วแค่
โอ้ ย
มันเร็วแห้ง
เศร้ามันบอกว่าเศร้าดื้อมันน่ากลัว
อันนี้มันแฝงมันหรือเปล่า เข้าเดี๋ยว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  สวงนะ ไอ้เพื่อนเราวิ่งอีกดีว่าเมื่อกี้แม่มันเตือนแล้วห้ามดื้อดูดิมันยังดื้ออีกไหม อีวันตายแบบนี้มันแลนขูดเร็วไหม
เขาบอกว่ามันอ้วนคนเนี้ยทำไมมันเนื้อมันดูน่าอร่อยจัง ขึ้นรถแสบตาแสบตา
ไป
ไปถ่ายมาได้ไหมอ่ะ กังหันเนี่ยถ่ายที่กินกับตัวนั้นโอ้ไปถ่าย
ใหญ่แหละ
โลละ 80นี่มัน
ตอนนี้เฮาอยู่มุกดาหารครับเฮามาแวะซื้อทุเรียนเนาะ
หนักไหมหนักไหม
นักบ่แจ็คโลน
ระวังนะ ฉันหนัก
ไปเอาไปชั่งเลย
เอาเลยเหรอ
เคาะไหมอ่ะเอามาเคาะนี่เนี่ยเคาะ
อันนี้เฮาหลง มาดงทุเรียนบ่นี่
สุก
สุก
สุกไหมนี่สุกไหมนี่
แต่ว่า
เอาโลด
ว่าจะสุกเลยหรือสุกกันนั้น
ไปจักโลนี่เอา
แจ็คโล
เท่านั้นล่ะ
จักโลไปเอาไป
เอาหรือเปล่า
10 อัพ
ซิปเติร์นอะ
เออ10เติน ไปเอาไปเดี๋ยวจะให้เย้าคนมา
อันนี้มัน
คนข้างในบ่มีบ่คน
ปะ จะเอาอันไหน
อันไหน
อันนี้145ฝั่งนี้
อันนี้เขาตลาดนี่ก่อนตลาดยังไง
อันนี้ 80
เขาอยู่ตลาดโคกศรีสุวรรณมุกดาหารครับพี่น้องอยู่ดงทุเรียนครับ
แม่อะไรกัดหนูก็ไม่รู้เลยดูดิ เชื่อสิ เหมือนเป็นตุ่ม
โอ้มันเป็นตุ่มใช่ไหมคุณไม่เชื่อ
อันนี้เป็นร้านขายส่งที่ นี่หน่อยนี่ได้ป่ะเนี่ย
ไม่คนละหน่วย
ฮะ
อ๋อ
แอปเปิลลงเข้ามาในดงทุเรียนได้นี่ ส่วนทางนี้ก็มีหลายขนาดครับพี่น้อง เอาลงมาจากสวนใหม่ๆครับ
ลูกนี้น้อยสุด
เออ น่ารักดี
แต่ไม่มีใคร
เป็นตาฮักเนี่ย ปุ่มๆอยู่